สัทธรรมปุณฑรีกสูตร ตอนที่สามบ้านที่ถูกไฟไหม้ อุปมาแห่งมหากรุณา อุปมาปริวรรต เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่อุปมาธรรมที่โด่งดังและทรงพลังที่สุดบทหนึ่งในพระพุทธศาสนา ในหัวข้อเรื่องบ้านที่ถูกไฟไหม้ อุปมาแห่งมหากรุณา เพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุไฉนองค์พระศาสดาจึงจำเป็นต้องทรงใช้อุบายในการสั่งสอน ในยอดเขาคิชกูฏนั้น องค์พระบรมศาสดาได้ตรัสแก่พระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร เธอจงฟังเถิด เราจะแสดงอุปมาให้เธอได้เข้าใจ มหาเศรษฐีผู้หนึ่งมีคฤหาสน์หลังใหญ่โต แต่เก่าแก่และผุพัง มีประตูทางเข้าออกเพียงประตูเดียว วันหนึ่ง ในขณะที่มหาเศรษฐีผู้นั้นอยู่นอกบ้าน คฤหาสน์หลังนั้นก็ได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น เปลวเพลิงได้โหมกระหน่ำอย่างรวดเร็ว ในบ้านหลังนั้นมีบุตรของมหาเศรษฐีอยู่เป็นจำนวนมาก อาจจะสิบ ยี่สิบ หรือสามสิบคน พวกเขากำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เพลิดเพลินอยู่กับของเล่น โดยมิได้ตระหนักถึงภยันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาเลย แม้จะเห็นเปลวเพลิง พวกเขาก็ยังไม่รู้สึกหวาดกลัว และไม่คิดที่จะหนีออกมา มหาเศรษฐีผู้เป็นบิดา เมื่อเห็นดังนั้นก็บังเกิดความทุกข์ใจอย่างยิ่ง เขารู้ดีว่าตนเองมีพละกำลังมากพอที่จะอุ้มบุตรบางคนออกมาได้ แต่ด้วยประตูที่มีเพียงบานเดียว และไฟที่กำลังลุกลาม เขาจึงไม่อาจจะช่วยทุกคนได้ทันท่วงที เขาจึงตะโกนบอกบุตรทั้งหลายว่า ลูกรักทั้งหลายจงรีบหนีออกมาเถิด บ้านกำลังถูกไฟไหม้ แต่เหล่าบุตรผู้ซึ่งกำลังเพลิดเพลินอยู่กับของเล่น ก็หาได้ใส่ใจในคำเตือนของบิดาไม่ ณ วินาทีนั้นเอง มหาเศรษฐีผู้เปี่ยมด้วยปัญญา จึงได้คิดอุบายอันแยบคายขึ้น เขารู้ดีว่าบททั้งหลายนั้นชอบเล่นรถเทียมด้วยสัตว์ เขาจึงตะโกนเข้าไปอีกครั้งว่า ลูกรักทั้งหลายจงรีบออกมาเถิด พ่อได้เตรียมรถของเล่นที่พวกเจ้าใฝ่ฝันไว้นอกประตูแล้ว มีทั้งรถเทียมด้วยแพะ รถเทียมด้วยกวาง และรถเทียมด้วยโค งดงามและน่าเล่นยิ่งนัก ผู้ใดออกมาถึงก่อน ก็จะได้เลือกรถที่ตนชอบก่อน เมื่อเหล่าบุตรได้ยินดังนั้น เมื่อได้ยินถึงสิ่งที่ตนปรารถนา พวกเขาก็พากันทิ้งของเล่นเดิม แล้ววิ่งกรูกันออกมาจากบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้ ผ่านประตูบานนั้นออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคน เมื่อเหล่าบุตรทั้งหลายได้ออกมาแล้ว มหาเศรษฐีผู้เปี่ยมด้วยความรัก จึงมิได้มอบรถสามชนิดตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ หากแต่ได้มอบรถที่ยิ่งใหญ่และประเสริฐที่สุด ให้แก่บุตรทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน นั่นคือรถมหาพาน รถที่เทียมด้วยโขขาว ประดับด้วยรัตนชาติเจ็ดประการ มีความเร็วและงดงามเหนือกว่ารถที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้เสียอีก องค์พระศาสดาจึงได้ตรัสถามพระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร มหาเศรษฐีผู้นี้มีความผิดฐานมุสาที่ได้ล่อลวงบุตรของตนหรือไม่ พระสารีบุตรจึงกราบทูลว่า หามิได้พระพุทธเจ้าข้า เพราะเจตนาของท่านนั้นเป็นไปเพื่อช่วยชีวิตบุตรทั้งหลายให้พ้นจากความตาย ซึ่งเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่สุด จากนั้นองค์พระศาสดาจึงได้ทรงไขความแห่งอุปมานั้นว่า มหาเศรษฐีคือองค์พระตถาคตเจ้า บ้านที่ถูกไฟไหม้คือสังสารวัฏอันร้อนรุ่มไปด้วยไฟแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และกิเลส เหล่าบุตรผู้หลงเล่นคือสรรพสัตว์ทั้งปวงที่มัวเมาอยู่กับของเล่นคือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส รถเทียมด้วยแพะ คือสาวกยาน หนทางแห่งพระอรหันต์ รถเทียมด้วยกวาง คือปัจเจกพุทธยาน รถเทียมด้วยโค คือโพธิสัตวยาน รถมหาพานที่ยิ่งใหญ่ คือเอกพุทธยาน หนทางอันเป็นหนึ่งเดียวสู่พุทธภาวะ อุปมานี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าเหตุไฉนพระองค์จึงต้องทรงบัญญัติถึงสามยาน ก็เพราะเพื่อที่จะล่อลวงหรือจูงใจให้สรรพสัตว์ผู้มีอัธยาศัยที่แตกต่างกัน ได้ยอมละทิ้งของเล่นในสังสารวัฏแล้วออกมาสู่หนทางแห่งการปฏิบัติเสียก่อน แต่เมื่อพวกเขาได้ออกมาแล้ว พระองค์ในฐานะบิดาผู้เปี่ยมด้วยมหากรุณา ย่อมมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่บุตรทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน นั่นคือเอกพุทธญาณ ในตอนต่อไปเมื่อได้สดับรับฟังอุปมาอันลึกซึ้งนี้แล้ว เหล่าพระมหาสาวกนำโดยพระมหากัสสปะ พระสุบุติ และพระมหากาจายน ก็ได้บังเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ซึ่งจะนำเราไปสู่อธิมุตติปริวัติ บทที่ว่าด้วยเรื่องราวของบุตรผู้ยากไร้ อันเป็นอุปมาที่เหล่าสาวกได้ร่วมกันทูลตอบแด่พระบรมศาสดา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร